สวัสดีค่ะ มาพบกับมินมิน Channel นะคะ เย้ ก็เรามาอยู่กับโหมดกระโดดกัน เราต้องหนีซอมบี้ออกจากที่นี่นะคะ ก็เราต้องไปกันเลย เย้ ไปเร็ว นี่คือเพื่อนนะคะ นี่คือเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่เล่นด้วยกันตลอด เราก็จะมาเล่นด้วยกันค่ะ ไปกันเลย yes จะลงแบบไม่ตายเลย แต่ไม่รู้เพื่อนจะตายหรือเปล่า หรือเพื่อนจะผลักนี่แหละ น่าสงสัยจริงๆเลย <laughs> แล้วต้องคอยสอดส่องเพื่อน ไม่ให้เพื่อนหายนะ เพื่อนหายจะลำบากสุดๆเลยละ อย่างเช่นแบบนี้ นี่คือถ้าเราตายเราจะกลายเป็นชิ้นส่วนไปเลยล่ะ ชิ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 นี่เราเข้ามานี้นะ นี่เข้าห้องน้ำไปนะรีบๆเร็วๆ ไปแล้วจ้า นี่เข้ามาในท่อแล้วเรามารอเพื่อนกันดีกว่าว่าเพื่อนเข้ามายัง เพื่อนเข้ามายังนี่เพื่อนเข้ามาแล้วชื่อกิมเล้ง เราก็จะไปกันเลย เย้ นี่กระโดด กระโดด นี่นะ อันนี้คือเป็นส่วนที่ไม่ชอบเลยอ้าวเพื่อนตายไปแล้ว แล้วเพื่อนดีนะเซฟทัน ตอนนี้คือด่านที่ยากที่สุด ของฉัน นั่นเพื่อนอยู่ตรงนั้น เพื่อนมานี่เร็วมานี่ อันนี้คือเพื่อนที่โรงเรียน ที่ไปเจอกันที่โรงเรียน ก็เป็นเพื่อนรักนั่นแหละ ก็เลยมาเล่นกันแล้วก็มีพอสมีปันปัน อีกสองคนมีพอสกับปันปันอีกสองคนแต่พอสไม่ว่าง เพราะไม่ว่างเพราะว่า พอชาร์จแบตปันปันก็โทรไปก็ไม่รับก็เลยเหลือแค่เล้งคนเดียวที่ อยู่เล่นได้ตอนกลางคืนตอนกลางวันก็ มีคนมาเล่นเยอะแหละนะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปตอนกลางวันด้วย เดี๋ยวก็รอด้วยนะทุกคน นี่ก็ได้กุญแจมาแล้วไปกันเลย เพื่อนอยู่กุญแจยังไม่มีกุญแจหากุญแจไม่เจอเหรอเพื่อน โอเคเพื่อนผ่านไปแล้ว เพื่อนผ่านไปแล้วไงกุญแจเพื่อนเพื่อนมองไม่เห็นจริงๆเหรอมันโดดเด่นซะเหลือเกินนี่เราก็ได้กุญแจมาด้วย ไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้นี่ไงซอมบี้เราต้องรีบหนีให้ทัน เพื่อนแล้วซอมบี้จะบุกแล้วเพื่อนเพื่อนไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว นี่กระโดดเลยกระโดดกระโดดอึ๊บอึ๊บนี่คือเชื้อของซอมบี้เราต้องหนีให้ทัน มันอันสีเขียวก็คือกฎของซอมบี้ที่มันอ้วกออกมา เอื้อโดนกดเข้าไปซะแล้ว แย่แล้วทำไงดี นี่แบบกระโดดกันเลย กระโดดโลดนี่คือเพื่อนไปเร็ว กว่าฉัน นี่ระวังนะระวังลูกโป่งเลยล่ะ มันแตกนะซวยเลย เอื้อโดนลูกโป่งเข้าไปตายเลยไม่รู้ว่าลูกโป่งมันจะแรงอะไรขนาดนี้ แล้วก็ กระโดด เอื้อ เพื่อนไปไหนละเพื่อนไปดูแล้วเหรอเนี่ย เพื่อนไม่รอ อันนี้เราจะรอลูกโป่ง ไปเร็ว เพื่อนๆเราต้องไปทางนั้นสินะ เอื้อโดนกดอะมิโนโคซ่าดูสีลากกระจาย เลย นี่เพื่อนเราต้องไปทางนี้สิไม่ใช่ทางนู้น นี่ เราก็ได้ทำการตายเดสมอร์เฟ่ไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะ ชึบ กระจึบ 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 กระจึบแพ้ผ่านแล้วเขาทอแล้วนะเพื่อน ไปเลิกพี่ดาต่อไป นี่ไง มีเสียงอะไรนั่นไงซอมบี้รีบออกไปจากท่อนี้แล้วไปแล้วเดี๋ยวซอมบี้เขมือบไปเลยจ้า นี่เรามากินดาวสาหร่ายทะเล ที่มาจากออสเตรเลีย มาจากประเทศอินโดนีเซีย ก็พูดไปงั้นเลย <laughs> เจ๊มันไม่ได้มาจากออสเตรเลียหรอก แค่ น้ำมันเหมือนกัน อันนี้คือเป็นน้ำกรดนะทุกคนน้ำกรด กรดอะมิโน กรดอะมิโน แต่ตอนนี้เพื่อนหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วเราก็จะ ไม่รู้ว่ามันให้กระโดด <laughs> นึกว่าให้กระโดดซะอีกก็เลยกระโดดไปเลย และเหมือนจะพูดแบบนั้นด้วยนะ กระโดดโอเคคือผ่านแล้วนะ แล้วเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ตอนนี้จะพานั่นไงเพื่อนอยู่ตรงนั้น ไปก่อนเลยก่อนเพื่อนเลย โอ้เดินผ่านได้ด้วยเหรอ เดี๋ยว อยากลองใช้สถิตินี้มากเลยท่านผู้ชม มันไม่ได้สินะแล้วมีปลานอนตายตรงนี้ด้วยน่าจะโดนกดนี้แน่เลย กดนี้จะอันตรายสุดๆไปเลยเขาเอาไปผสมกับยาพิษแน่เลย อ้าวเราจะไปยังไงอะ นี่ เราเข้ามาอยู่ในปากมันแล้ว นี่ ตัดลิ้นมันไม่ใช่ไม่ใช่ นี่โอ้โหในปากมันขนาดนี้มันยังมีจุด save ให้เรา นี่ ขนาดในปากยังมีจุด save โอ้มันช่างยากลำบากซะเหลือเกิน นี่เราได้ทำการตายเป็นสิบสิบรอบแล้วนะ โอ้เราเก่งใช่ไหมล่ะ เก่งมากเลยเย้ เย้โอ้ผ่านแล้ว นี่นะมาหมดปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกส้มโอ ปลาหมึกนี่ เหมือนส้มโอเลยฮะ แต่มันกินไม่ได้นะโอ้ขี้จะขี้ ขี้ของมันรุนแรงทำให้คนตายได้ มันช่างอันตรายจริงๆ เราต้องระมัดระวังอย่างสูง นี่ไงรถที่เราจะเป็นแบบนี้ นี่ สุดยอดแห่งการพากย์ พากย์ดีๆสุดๆไปเลย ตอนนี้รู้สึกว่าขี้มันอันตรายสุดนี่ขี้ของมัน มันคือสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเล มันมา ใช่ อันนี้เขาให้ทำอะไรมันจะทำอะไรแบบนี้เหรอฉันไม่รู้ ไม่รู้มาก่อน นี่เราเข้าได้แล้ว นี่นะเราจะไปเลยไม่รอเพื่อนที่นี่ เข้าประตูไปเลยเย้ โอ้น่าสนใจเหลือเกิน นี่คือน้ำอันตราย และมีปิกาจูอยู่ตรงนี้ด้วยปิกาจูปล่อยพลังเลเซอร์ นี่คือปิกาจูของจริงมันปล่อยพลังเลเซอร์ได้ ใช่ไหม ปิกาจูโอ้มีลูกบอลด้วย แต่ด่านนี้เล่นยาก นี่เราผ่านแล้วโอ้ลูกบอลมาแล้ว ทำไมเราตายก็ไม่รู้ หรือว่าพื้นอันนี้ห้ามเหยียบ เราลองขึ้นไปเหยียบบนลูกบอล ไม่ได้หรือ ต้องทำยังไงล่ะเนี่ย โอเคพอเราผ่านแล้ว เรามาด้านหุ่นยนต์ไม่ใช่เรามาด้านเลโก้ มันมี1 2 3 4 5เลยเราต้องข้ามมันไปได้ อ้อกระโดดไม่ติด นี่คือตุ๊กตาหมีแสนน่ารักและพลุและ ของเล่นต่างๆของเด็ก เราก็จะกระโดดกระโดด โอเคกระโดดกระโดดเย้ ผ่านแล้ว โอ้ ข้างหน้าโอ้อีกไกลอีกห่างไกล ห่างไกลไร้ชุมชน ห่างไกลไร้ชุมชน นี่อันนี้น่าเล่นมาก แต่ยังเล่นไม่ได้ตอนวู้ซอมบี้หนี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  มันมาแล้วไปดีกว่าอุ้ยมีซอมบี้ด้วยมีซอมบี้ตรงนี้ มีซอมบี้หนีซอมบี้ไปเร็ว อันนี้น่ากลัว ไปดีกว่า เราไม่อยากอยู่บนนี้ มันน่ากลัว ไปเร็วเข้า โอ้ โห ซอมบี้ ทำไมซอมบี้มันมีอยู่ด้านเดียวอ่ะ นี่เราไปกันเถอะเราไม่ต้องสนใจซอมบี้พวกนั้นเพราะว่าซอมบี้พวกนั้นมันแค่ มันยังไม่มาหาเราเราก็อย่าไปยุ่งกับมัน ต้องรีบไปกันเลยเฮ้ยข้างล่างมีซอมบี้นี่ไง เราต้องขึ้นไปอ่ะ อุ้ยมันก็จะเข้ามาแล้ว ยังแล้วยังแล้ว ต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม โอเค ซอมบี้โอ้ยแล้ว มันช่างน่ากลัวเสียง น่ากลัว ไปกันจ้า เพื่อ ทำไมอุ้ยมันมีอะไรด้วยอ่ะอักษรโคจิอะ โคกะลี อุ้ย โอ้ต้องไปแล้วกันต้องไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่รู้เพื่อนเรานำไปถึงไหนแล้วนะ ตามเพื่อนไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเชือกค่อยๆค่อยๆ โอ้ด่านนี้คุ้นๆเหมือนเคยเจออยู่ ที่ไหนบางอย่าง มันน่าสงสัยเขาคัดลอกมาแน่เลยอ่ะ นี่เข้าประตูมาเลย เอาแบบนี้แล้วก็กระโดด กระโดด โอ้มันช่างยากลำบากเหลือเกินตรงนี้ นะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาไปกันถึงไหนละเราก็ต้องพาไปให้ได้ ชุบ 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 ชุบเพื่อ ตกเลย มันยากลำบากจริงๆท่านผู้ชมทุกท่าน นี่นั่นแสงสว่างแต่ตอนนี้ต้องรีบกระโดดขึ้น ชึบโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ ท่านผู้ชม โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหกลับได้แล้ว ทำไม่ได้นะ นี่กระโดดตรงนี้ได้ด้วย เอาไปตะกี้ ย่อย่อโอ้ไม่ได้ ทำไมมันไม่ได้ก็ไม่รู้ นี่กระโดดกระโดดโอเค อ่ะ นี่เข้ามาได้นะคนผ่าน นี่ต่อไป นี่หมดนี้มานี่ เราเข้ามาในนี้แล้ว เอื้ออ้าวไม่รู้เลยว่ากางเกงมันมีรู ตรงนี้เป็นลาวาด้วยฮะ นี่ต้องค่อยๆไป โอ้ยกระโดดไม่ทันอ่ะมันกระโดดไม่ทัน กระโดดไม่ทันก็เลยเสี่ยง กระจึก กระจึก ว่าหล่นหลุดใจ กระจึก เอื้อหล่นหลุดใจอีกแล้ว นี่คือแบบ ยอด แบบสุดยอด2020นี่เราผ่านแล้ว นี่เข้าไปถึงข้างนอกแล้วท่านผู้ชม Yes yes I am ปิกาจู โอ้ อย่าแล้วอย่าแล้ว มันกำลัง เล่นสายไฟเราต้องรีบไปก่อนที่มันหันมา หาเรา เพื่อน เพื่อนของเราอยู่ตรงนั้น เราต้องไปหาเพื่อน นี่ล็อกเลย แต่ กินมีเสาไฟสิ เรืออาทิตย์ เรือ โดนเสาไฟฆ่าตาย ช่างอู้ตรงเสาไฟนี่มีลาวาด้วยอ่ะ ช่างยากลำบากโอ้ย ก่อนขึ้น ทำไมเพื่อน งง ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ เห็นใช่ไหม มา เย้เราผ่านแล้ว เย้ นี่งั้นเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย เพื่อนโทรมาพอดีเลยบ๊ายบายไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย